I scare you?
A little bit.
<laughs> Don't worry. I drive 20 years.
Yeah, but you haven't driven a bus like this. This is a bus.
Little bit fun.
You got it. You good?
Yeah, not bad.
You can do this, right?
Yeah, I think I can do it. It's not, but just need pillow for here.
So they can raise them seats up for you, probably.
Yeah.
We could probably have somebody modify that. For the guy that does the conversion for the truck.
I Huh?
The guy that does the company does the conversion.
Oh,
They can probably modify the seat for you.
yeah. How long you change oil? Yeah.
It was all done service. I'll give you all the receipts.
Okay. How about tire?
Tires are all good. Everything passed that Pennsylvania state inspection.
Ah, okay. And how much this cost?
I don't remember. I had a lot of cough syrup for breakfast.
<laughs> คืออยู่
We'll go back and look at it.
อ่าฮะ What time is now?
All right.
Yeah, let's start.
Here we go.
I think I need pillow to have down this one.
Yeah, and then in between your legs, there's a little slide there. Just slide that forward.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ วันนี้ <laughs> ทุกคนโจสีมีเรื่องตื่นเต้นมาเล่าให้ฟัง <laughs> จริงๆ อยากจะเก็บไว้เป็นความลับนะเรื่องนี้ว่าจะเก็บไว้เป็นความลับนะ แต่ว่ามันจุกอกอะ่ะ มันต้องบอกอะ่ะเพื่อนๆ มันต้องพูดอะ่ะ <laughs> มันเป็นเรื่องน่ายินดีนะมันเป็นเรื่องที่แบบสำหรับเราเนาะเราก็อยากจะแชร์ อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆที่น่ารักชาว YouTube ของโจสีนะคะเพื่อนๆสำหรับ FC เนาะหลายคนอาจจะรู้ว่า อาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมช่วงหลังไม่ค่อยทำคลิปทำไมมันเงียบ คืออย่างนี้เพื่อนๆมันก็มีเรื่องให้คิดมากมายนะคะ แล้วก็ไหนจะทำบ้านใช้เงินเยอะจ่ายเงินออกไปเยอะรายได้ไม่เข้าอะไรเงี้ยมันก็มีผลนะเพื่อนๆแล้วก็โปรแกรมในการโหลด YouTube ของโจสีในการตัดต่อของโจสีมันอัปเดตแล้วโจสีทำไม่เป็น ก็เลยเงียบๆโหลดบ้างไม่โหลดบ้าง คลิปที่แล้วก็ตีลังกาบ้างอะไรเงี้ยคือโปรแกรมมันอะไรของมันก็ไม่รู้มันอัปเดตอะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะแล้วทำไม่เป็นขออภัยด้วยนะคะ คลิปอาจจะคือคนอื่นเขาทำ YouTube นะเพื่อนๆ คนอื่นเขาทำอ่ะเขาจะพัฒนานะ YouTube เขาจะน่าดูไปเรื่อย <laughs> แต่ของโจซีเนี่ย <laughs> บางคนบอกอะไรวะยิ่งทำยิ่งแย่เออขออภัยด้วยนะเพื่อนๆโจซีแก่แล้วอ่ะไม่ ก็อาจจะ ไม่อยากจะใช้คำนี้ แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเพื่อนๆคือเราตามเทคโนโลยีมันไม่ทันอ่ะพอมันอัปเดตปุ๊บไอโปรแกรมที่เราเคยใช้อ้าวแย่แล้วทำไม่เป็นอะไรเงี้ย ก็พยายามเรียนรู้นะคะ คือวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องตัดต่อโปรแกรมนะเพื่อนๆโจสีจะ มี new project ใหม่จะมาเล่าให้ฟัง คือตอนนี้โจสีจะมาทำ food truck ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ new project ของโจสีเลยค่ะเพื่อนๆ คือตอนนี้โจสี คิดว่าอาชีพที่โจสีทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ คือมันรายได้มันไม่เท่าเดิม แล้วมันยังมันน้อยลงอีกอะไรเงี้ย ก็เลยว่าเอ๊ะมันไม่น่าใช่แล้ว ก็เลยคิดว่า เราต้องเปลี่ยน เราต้องปรับ เราต้องหาอะไรที่มันท้าทายทำเราต้องสู้อะไรเงี้ย เออเนาะ ในเมื่อมันไม่ใช่แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนนะเพื่อนๆ เราจะมาปมจมปาก แถไปเรื่อยๆไม่ได้นะ อันนี้โจสีก็ ทุ่มสุดหน้าตักเลยนะเพื่อนๆ ที่จะไปทำ food truck ตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะจะเปิดร้านอาหารดีไหม เพราะว่าเงินในการลงทุนทำร้านเล็กๆ กับทำ food truck เลยอะ่ะ มัน ร้านอาหารมันใช้ทุนน้อยกว่าด้วยนะเพื่อนๆ เพราะว่า มันอาจจะไฟแนนซ์ได้บางอย่างมันอาจจะแบบมันจ่ายทีละน้อยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเรามาบวกลบคูณหารความชอบ อะไรที่มัน คือจะสีมาคำนวณดูว่าอะไร ที่มันเหมาะกับเราอะ90%เลย ไม่ใช่ร้านอาหารค่ะ บุคลิกความเป็นตัวเราอ่ะโจสีคิดว่า food truck ค่ะเพื่อนๆ น่าจะเป็นรถขายอาหารเหมาะสำหรับโจสีมากที่สุดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ จากประสบการณ์ที่เรามีอะไรเงี้ย โจสีก็เลยจะทุ่มสุดหน้าตักเลยค่ะ ในการที่จะทำ รถขายอาหารค่ะ วันนี้ก็เลย เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว จริงๆ เริ่มมาหลายอาทิตย์แล้วนะคะ เพื่อนๆมามองมาหลายวันแล้ว ก็เลยวันนี้ก็เลย เมื่อเช้าไปประมูลรถ สิ่งแรกที่เราต้องมี ทุกคนวันนี้เราจะซื้อรถ truck นะคะ เรามาดูรถนะคะ เพื่อที่จะไปทำรถ food truck นะคะ ทุกคน คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะจ๊ะ Yeah, let's start.
Here we go.
I think I need pillow. You have down this one?
So yeah, and then in between your legs, there's a little slide there. Just slide that forward.
You say.
Here, you hold this for a minute. I'll slide it up.
Okay.
Here we go. Slide over. There's a little handle here somewhere. And you see the handle over here?
Okay. Okay.
There's a handle on the side. Pull it out, slide it up. You're good. There's a handle to the side of your left leg. Slide it out and scooch forward.
You say.
You got it?
No.
It's that handle right
How we open this one?
here. Here. It's the handle right here. All the way out and slide it forward.
Oh, yeah.
Is that all the way up? Might have to get you a phone book to sit on.
This one break, right?
That's the brake, yeah. That's the brake and the gas pedals to the right.
This one.
Yeah.
How this one you can down? No can, right?
Nope.
Can move.
Nope. We gotta get you you gotta push the button in.
From here?
Hold on. Yep. That's reverse, neutral, drive.
Where can see? Nobody here? No sign in here?
I don't know. You just gotta count them when you go down.
Just
Yep.
oh, this one you move. Oh, not move.
Let's go a little wiggle jiggle. Can you see outside the mirrors? Go that way.
Yeah, I see it. So this
Woo, Mama Trucker here.
huh? How much? Give me discount.
Be very careful. Stay in the parking lot out here.
Huh? Where?
Just make a left now. Go left.
Go left now.
Yep.
Here.
Anybody behind you?
Sorry.
Nobody behind you?
Huh?
Nobody coming around behind you?
No.
Watch your mirrors. Okay.
Nobody.
Coming around. Woo-woo! Mama's got this, baby. Woo-hoo!
I need far.
Huh?
Right.
I don't want you in the streets yet. You're scaring me.
I scare you?
A little bit.
<laughs> Don't worry. I drive 20 years.
Yeah, but you haven't driven a bus like this. This is a bus.
Little bit fun.